สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวต้นชั่วโมงมาอีกครั้งนะครับ พบกันวันนี้วันศุกร์ Friday เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที nine point nineteen Anti Meridian รายงานข่าวจากท้องถิ่นผู้สื่อข่าว ลูกหมูเมืองตาก มีรายงานบอก แจ้งข่าวให้หน่อย พี่น้องที่ทำมาหากินตามท้องถิ่นท้องที่แต่ละเขตแต่ละแขวงแต่ละเมืองแต่ละย่านตำบลนี่ก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไป แต่ปัญหาที่คล้ายๆกันในยุคนี้เวลานี้ เวลาที่โควิด สิบเก้า กำลัง ลุกล้ำเขตแดนชีวิตของแต่ละครอบครัวของแต่ละชีวิต อย่างไม่คาดฝันนี่นะครับก็หลบหลบเลี่ยงๆกันอยู่อยู่กับเหย้าอยู่กับเรือนนั่นแหละ เรื่องของโควิดยังเป็นโรคอันตราย number หนึ่ง ของโลกของแต่ละประเทศอยู่ณวันนี้นะครับ เป็นโรคใหม่ที่เกิดขึ้นมา โควิดก็ต้องระวังตัวกันนะครับห้ามประมาทเด็ดขาด อย่างผู้อ่านข่าวที่อ่านข่าวให้ฟังให้ชมอยู่นี่ก็ ต้องปิดป้อง ปิดป้องเอาไว้เสมอบีบเอาไว้ตรงนี้บีบเอาไว้ <laughs> นะครับ ข่าวมีอยู่ว่านี่ผู้รายงานข่าวลูกหมูเมืองตาก นายวิทยาผู้เสียหายผู้ทุกข์ มาร้องทุกข์ นายวิทยาวาทองกรนี่ผู้นี้แหละ ให้การกับผู้สื่อข่าว ทำไมให้การกับผู้สื่อข่าวเดี๋ยวมันมีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่ ตีสามของวันที่แปดที่ผ่านมาแปดกันยายนสองห้าหกสี่ พวกหัวขโมยทั้งหลายทั้งสิ้นไม่ทราบจำนวนและตีสาม นอนหลับอยู่ มันมาขนเอาไปหมดเลยเนี่ย อาชีพหลักๆของคุณวิทยาวาทองกรของเราก็คือ เป็นช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์ รับไม้มาจากโน่นจากนี่ก็มาแต่งมาออกแบบมาดีไซน์ ตามคำสั่งซื้อของลูกค้า ออกแบบมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ ร้านทำเฟอร์นิเจอร์ขนาดครอบครัวนี่แหละนะครับ ตีสามวันที่แปดมันยกไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยนั่น อยู่ในกล่องนั่นไม่ว่าจะเป็นเลื่อยเป็นสว่านเป็นลูกหมูเป็นเครื่องขัดเงาเป็นกบ กบนี่กบใส่ไม้นะครับไม่ใช่กบมีชีวิต งัดเอาไปหมด ร่วมสิบกว่ารายการ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำอาชีพของคนทำอาชีพสุจริต พวกโสนทุจริตมิจฉาชีพมันมางัดเอาไปหมดแล้ว ติดหนี้เขาอยู่ด้วยนะเนี่ยครับ คุณวิทยาเราเนี่ย ไหนจะลูกเรียนหนังสือ ไหนจะผ่อนส่งสารพัดเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เยียวยาเกี่ยวกับการยังชีพในครอบครัว หนี้ทั้งนั้น แต่เจ้ากรรมเพื่อนผู้ใจร้าย มันก็คงจะเป็นคนละแวกเดียวกันนั่นแหละ คนจากปากใต้คงจะไม่ขึ้นมาขโมยเอาถึงจังหวัดกำแพงเพชรหรอก นะครับขโมยยกไปหมดครับ เครื่องไม้เครื่องมือของช่างของคนทำมาหากินระดับชุมชนระดับท้องถิ่น กว่าจะได้พี่เอ๋ยน้องเอ๋ย สะสมนะครับจะซื้อของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างพันสองพันเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ อันนี้ร่วมห้าหมื่นบาท ผู้ทุกข์ ร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวคุณหมูเมืองตาก วิทยาวาทองกรผู้ผู้ทุกข์ร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวของเราก็แจ้งเอาไว้ ทีนี้ถามว่าทำไมจึงมาร้องกับผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าเปลี่ยนผู้กำกับ ผู้กำกับโรงพักของ ย่านตำบลเนี่ยเปลี่ยนมาสามคนแล้ว ที่ไหนล่ะตำบลโกสัมพีบ้านวังใหม่หมู่ที่สิบเก้าอำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เปลี่ยนมาแล้วสามคน ขโมยมาเรื่อยๆยังจับไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว คำให้การของวิทยาวาทองกรผู้ทุกข์มาร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าว ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไง นี่แหละฝากบอกมากับผู้สื่อข่าวเนี่ยแหละทำข่าวแล้วก็กระจายข่าวให้หน่อย เพื่อจะมีใครแอบเห็นหน้า <laughs> ก็อยู่คนละที่นะเพื่อจะมีใครแอบเห็นหน้าโจรขโมย จะได้ช่วยตำรวจอีกทางหนึ่ง
ครับพี่ที่ขโมยเข้าเนี่ยเขาได้อะไรไปมั่งพี่
อ๋อเครื่องมือไฟฟ้า สิบสองชิ้นนะครับ
มีอะไรบ้างพี่
มีเลื่อยโกก เครื่องขัด
อืม
สว่านเราเตอร์ จิ๊กซอว์ เครื่องฉลุครับเลื่อยฉลุครับ
อืมมีกบด้วยใช่ไหม
กบด้วยครับ
ตัวเท่าไหร่พี่กบไฟฟ้าเนี่ย
ประมาณ หกเจ็ดพันนะครับ
อืมรวมรวมแล้วอ่ะของที่เสียหายไปนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
จะตกห้าหมื่นนะครับ
อืม มีอะไรมั่งพี่ในตู้ที่ที่เสียไปอ่ะเขางัดยังไงพี่ดู
อ๋อที่นี่ครับตรง มือตรงนี้เลยครับเขาเอาเลื่อยตะเหล็กตัดเอาครับผม
อืม ใช้เลื่อยใช้เลื่อยอันไหนครับระวาง
ใช้เลื่อยอันนี้นะครับ
อ๋อวางอยู่เนี่ย เปิดตู้ได้ไหมพี่
เปิดได้ครับเปิดได้ครับ
อืมเปิด อันนี้คือพี่ล็อกยังไงมีโซ่ล็อกหรือว่ายังไง
มีมีโซ่ครับโซ่ล็อกอยู่กับมือจับกับหูช้างนะครับ
อืม ของก็เอาไว้ตรงนี้หมดเลย
ครับอยู่ในนี้หมดเลย
อืม ตอนนี้ก็โล่งเลยนะพี่นะ
ลงเลยครับ
อืม กี่ปีพี่เครื่องมือเนี้ยพี่พี่เก็บหอมรอมริบก็จะซื้อได้เนี่ยประมาณกี่ปี
โอ้โหประมาณหกเจ็ดปีครับ
อืม
กว่าจะครบ
อ่า แล้วทีเนี้ยไม่มีเครื่องมือแล้วพี่จะทำไงพี่จะเนี่ย
ครับคงต้องไปรับจ้างทำอย่างอื่นแล้วครับ
อืม
ต้องเขาลึงเขาไล่ครับ
ช่วงนี้ก็โควิดด้วยนะพี่
ครับผม งานก็ไม่มี
อืม
ไหนจะงวดรถยนต์อีก
จะโดนอย่างนี้ก็ทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ใช่งวดรถก็โทรตามจริงๆผมต้องถึงกำหนดส่งแล้ว
อืม อืม
เครื่องมือก็มาหางานก็เร่งไม่ได้
อืม
วอนสื่อช่วยติดตาม ข่าวเร่งๆทางเจ้าหน้าที่ให้หน่อยครับ
อืมหายบ่อยไหมครับเครื่องมือเนี้ย แถวเนี้ย
บ่อยครับเมื่อสองสองสามปีไปนี่บ่อยครับ
อืม พี่คิดไหมว่าจะมาโดนกับตัวอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยครับไม่คิดว่าจะมาเจอตัวเอง
อืม เห็นว่า โดนกันเยอะแถวนี้
ครับโดนเยอะครับ
จับไม่เคยได้เลย
เพราะว่าไม่ได้ครับไม่เจอหายไปก็ศูนย์ฟรีศูนย์ฟรีตลอด
อืม แถวนี้มีกล้องมีอะไรไหมครับกล้อง
กล้องมีแต่เขาบอกใช้ไม่ได้ครับ
อืมกล้องก็ใช้ไม่ได้กล้องนี่ของสาธารณะหรือของ
น่าจะของสาธารณะครับเพราะติดอยู่ตรงเสาตรงทางเข้า
อืม พี่คิดว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ไหมหรือว่ายังไง
คิดว่าเป็นคนในพื้นที่เลยครับ
อืม หรือข่าวมัน เนี่ยปัญหายาเสพติดมีไหมพี่ในพื้นที่
เยอะครับ
เยอะ
ผมคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ล่าสุดนี่มีเฟซบุ๊กของท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเก้าบ้านวังใหม่ตำบลโกสัมพี อำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชร แนะนำให้ลูกบ้านบอกโปรดซื้อกล้องวงจรปิด ติดเอาไว้ตามออฟฟิศตามครัวเรือนของท่าน <laughs> มาทานนะครับ เจ้าทุกข์ทั้งหลายทั้งสิ้นก็บอกว่าอุ้มันไม่ไหวหรอก มันจะติดบ้านหลังไหนล่ะบ้านหลังไหนเผื่อมันจะไม่ขโมยหรือจะขโมยยังไง ก็เลยลำบากอยู่ข้อนี้นะ เออ เออเงินจะซื้อกับข้าวเงินจะซื้ออะไรรายวันใส่ปากใส่ท้องแต่ละครอบครัวนี่ก็ลำบากอยู่ มันก็ไม่ใช่ตัวละ ร้อยตัวละห้าสิบบาทเสมอไรประมาณนั้นนะเรื่องกล้องวงจรปิด ก็ เรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยควรจะเป็นภารกิจของ ชุมชนของงานสาธารณะของฝ่ายรัฐ ฝ่ายท้องถิ่นโดยตรง จะดีไหม นะไม่งั้นให้ครัวเรือนทุกครัวเรือนติดกล้องวงจรปิดโอ้ก็ตายตายตาย ก็ขอบคุณบอกว่าขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้าน บ้านวังใหม่หมู่ที่สิบเก้าแต่ภารกิจเรื่องของการติดกล้องวงจรปิดเนี่ยควรจะเป็นภารกิจของรัฐฝ่ายท้องถิ่นฝ่ายปกครอง ซึ่งได้รับเบี้ยบ้ายรายทางภาษีจากการเยียวยาการอุดหนุน โดยภาษีของรัฐโดยตรงจะดีไหม อันนี้ก็อีกข้อหนึ่งนะครับ อ่ะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าก็รายงานมาให้ทราบนี่แหละยังไงก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆช่วยกันระยะนี้เป็นระยะที่โรคระบาดก็ระบาดกันเหลือเกินเก็บเนื้อเก็บตัวให้เรียบร้อยให้ปลอดภัยที่สุดห้ามประมาทนะครับแล้วก็ผู้คนก็ขาดแคลนเครื่องอยู่เครื่องกินก็เกิดผู้ร้ายอ้ายขโจรอย่างนี้แต่สำคัญเฉพาะที่บ้านวังใหม่หมู่ที่สิบเก้า ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีการขโมยมาเรื่อยๆ แล้วก็สูญเสียทรัพย์สินกันมานักต่อนัก หนำซ้ำก็ยังจับผู้ร้ายไม่ได้ก็เลยฝากเอาไว้เป็นคติอุทาหรณ์เป็นโจรานุสติกันแล้วกัน